ตอบจากเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างจากพี่น้องกองหนังแต่ตามสายตาตอนนี้เทพเทพหงทองจะตีออกห่างจะห่างได้ไม่ได้ต้องตามพรพระสวยแล้วจ้า
บอกว่าดีตัวออกมาจากพรพระสวยแล้วต้องร่องน้ำน้ำเงินเที่ยวแรกเก็บชัยชนะมาแล้วเที่ยวนี้จะมีจะมีจะมีเที่ยวสามหรือไม่เทพหงทองเทพหงทองเปิดไผ่แรงแสง
หนี
เปิดไผ่แรงแสง
หนี
เปิดไผ่แรง
หนี
เปิดไผ่แรง
หนี
เปิดไผ่แรง
หนี
พรพระสวยพรพระสวยพรพระสวยและแล้ว
ทั้งสองลำก็คอย
ไหล
เข้าเส้นชัย
ครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ไม่มีเที่ยวสามครับท่าน
จ้า
เฮียพ่อยเจ้าเฮียพ่อย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้
อดใจรอสักครู่ครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
อีกแล้วสามหนวดจิ้งหรีด
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมฝีพายทั้งสองลำครับท่าน
สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะครับ